ค่ะสวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้ที่ตลาดเขียวสวนใหม่ วันนี้เปิดตลาดพี่เป็นมาเปิดตลาดหลังจากที่เขาเปิดมาเป็นเดือนแล้วค่ะ พี่เป็นเพิ่งจะมาก็เลย วันนี้มีสินค้าอะไรมั่งเดี๋ยวพี่เป็นพามาดูนะคะ วันนี้ว่าพี่เป็นได้อะไรมามั่ง ก็วันนี้ก็มีประมาณ เท่าที่อยู่ในสวนนะคะ ไม่ค่อยได้เตรียมสินค้าอะไรมากมาย ก็วันนี้พี่เป็นจะมีก็ยังคงมีต้นพันธุ์มันญี่ปุ่นมานะคะ ตอนนี้มันจะมีเพิ่มอยู่สองสายพันธุ์นะคะ มีพันธุ์ ซากุระไว้กับ เบนนิฮารุกะ ที่มีในสวนแล้วก็ อันโนอิโมะ ค่ะเดี๋ยวพี่เพนจะตัดมา คือช่วงนี้จะตัดเฉพาะสองสีนี้มาก่อน ก็คือสี ส้มโอกินาวากับม่วง Purple Sweet Rose นะคะ ก็ส่วนมันก็มีสองสี มีสีม่วงกับสีส้มค่ะ แล้วก็มีกล้วย เอ่อกล้วยวันนี้กล้วยขายยี่สิบบาทนะคะ วันนี้กล้วย กล้วยน้ำว้าค่ะ แล้วตัวนี้จะเป็นกระเจี๊ยบแห้งที่ที่พี่เพนเคยเอาไว้ต้มนะคะ ที่เอาไว้ต้มน้ำกระเจี๊ยบ แต่ทีนี้โควิดมาเนาะก็เลยเอามาขายหนึ่งถุงเนี้ยค่ะ ประมาณกิโลนิดๆพี่เพนขายสองร้อยห้าสิบบาท เราสามารถไปต้มขายได้กำไรเป็นพันเลยค่ะ หนึ่งถุงก็เยอะแยะเลย เฉพาะค่าแรงก็ไม่คุ้มแล้วค่ะเนี่ย เพราะว่า หนึ่งถุงยูเรียค่ะ กว่าจะได้ กระเจี๊ยบหนึ่งกิโล เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบแห้งแล้วก็ เหลือนิดเดียวเนาะอย่างว่า อันนี้ก็มีมะนาวโหนะคะ อันนี้เป็นขายกองละสิบบาท แล้วก็มีมะกรูดสิบบาท แล้วก็มีเชอรี่ไทยสิบบาท แล้วก็มีมะนาว มะนาวตอนนี้ของพี่เพนเอง สะใจไหมหกลูกสิบบาท เยอะเลยค่ะ แวะมาได้ ส่วนไผ่วันนี้พี่เพนนำไผ่มาก็มีไผ่อยู่ เอามาเบอร์เดียวคือเบอร์สามนะคะ ต้นละร้อยฮะ เป็นไผ่กินสด ไผ่บงหวานสายน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็จะมีต้นมาเบอรี่ มาเบอรี่พี่เพนขาย ต้นละยี่สิบบาท ห้าต้นหนึ่งร้อยบาท ก็จะประมาณนี้แล้วค่ะ วันนี้ไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่ก็กำลังดี แล้วก็มีกล้วยดิบนะคะ กล้วยดิบยี่สิบห้าบาท ค่ะ ช่วงเช้าๆตลาดที่นี่ก็ ยังพอมีคนมาออกกำลังกายนะคะ ก็เห็นคนมาวิ่ง มาออกกำลังกายอยู่ยังไงก็แวะมานะคะ ก็ พี่เพนก็อยู่ทำเลเดิมที่เดิมอะค่ะ ก็แวะมาแล้วก็มีแก๊งแอโรบิกก็มี ยังมีการใช้ชีวิตปกติอยู่ซึ่งพี่เพนก็ไม่ได้มาตั้งนาน ไม่ได้มาเป็นเดือนค่ะที่เนี่ย พี่กุ้งสวัสดี สวัสดี ก็มีคนมาแล้วค่ะ พี่กุ้งมา แล้วก็เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้แหละ แม่ค้าก็เริ่มทยอยทยอยกันมา แผงพี่เพนก็อยู่ ท้ายๆก็แวะมาเลยค่ะ อยู่ท้ายเขาเลยค่ะ มีคนเดียวสองเจ้ากับพี่ติ๊กอยู่ด้านหลังสุดเลย ก็ ที่ตลาดสวนใหม่ก็เรื่องการจอดรถมันจะสะดวกนิดนึงค่ะ ก็โล่งสบายเลย ถ้าไม่มีงานอะไรเราก็สามารถจอด รถได้สบายๆนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ถ้าเอาผ้าใบมานี่กำลังดีเลย วิ่งต่อได้เลย ก็ยังไงก็พี่เพนฝากมาอุดหนุนที่แผงด้วยนะคะ ก็รอพี่ติ๊กมา ตอนนี้พี่เพนนั่งอยู่คนเดียว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ